สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ ได้เวลาบุญรวีก็มานั่งกับปุกลุกอยู่ตรงนี้ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ครับท่านผู้ชมตรงกับวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2565 วันนี้เป็นวันแรม 7 ค่ำเดือน 5 ปีขาน มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะต้อง เอามาวิเคราะห์เจาะลึกและรายงาน ให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ ได้ช่วยกันสอดส่องได้ช่วยกันดูแลว่า เขาเล่นอะไรกัน เขาเล่นอะไรกันหลอกประชาชนเล่นละครลิงเล่นปาหีหรือเล่นหาอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ท่านผู้ชม ลาวต้มลาว ลาวต้มลาว คือเวลามีอะไรเนี่ยก็เป็นสำนวนอย่างหนึ่งไม่ใช่คนสปป.ลาวมาต้มสปป.ลาวนะ คือคนอีสานเนี่ยเขาจะเรียกคนลาว เขาบอกเฮ้ยไอ้ลาวแล้วพวกเดียวกันเฮ้ยนี่มันลาวต้มลาวนี่หว่า แม้กระทั่งคนกรุงเทพด้วยกันเนี่ยเขาบอกเฮ้ยมึงอย่าเอาวิสัยลาวต้มลาวมาใช้ที่ว่าเราพวกเดียวกันนี่ลาวต้มลาว ผมก็เลยขึ้นหัวข่าวว่าลาวต้มลาว ลุงต้มลุง ป้อมบินอังกฤษ พบโทนี่ บุญรวี ยมจินดาอ่านเกมการเมืองใครต้มใครกว่าจะรู้ก็สายเกินเพล มันเป็นการต้มเป็นการตุ๋นกันจริงหรือเปล่าเป็นการพบกันจริงหรือเปล่า มีการตั้งข้อสงสัยไม่ใช่ผมมาพูดเลอะเทอะไม่ใช่ไร้สาระ มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วท่านผู้ชม เพราะคนออกมาพูดเรื่องนี้ชื่อคุณนิโรธสุนทรเลขา คุณนิโรธเป็นใครครับคุณนิโรธเป็นประธานวิป รัฐบาลนะครับ เป็นสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐ ออกมาพูดทีแรกออกมาพูดประเด็นของคุณมิลลิ หรือว่าแรปเปอร์มิลลิ ซึ่งออกมาสร้างชื่อเสียงมากมาย ที่เขาเรียกซอฟต์พาวเวอร์ สร้างชื่อเสียงมากมาย เรื่องของ มะม่วงเนี่ย เรื่องของมะม่วงสร้างชาติข้าวเหนียวมะม่วงสร้างชาติก็ไม่วายมีไอ้พวกปากหอยปากปูออกมาด่า น้องมิลลิ ออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่รู้กาลเทศะมึงไปร้องเพลงมึงไปกินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีได้ไงบ่โธ่ เฮ้ยมันอะไรกันเนี่ย ไอ้พวกสลิมเนี่ยผมถึงบอกน้องมิลลิอย่าไปสนใจแม่งอย่าไปสนใจผมมาโดนทุกวัน เมื่อวานนี้บอกเฮ้ยไร้สาระมาพูดอันนี้เอาอีกหาว่าผมพูดไร้สาระ น้องทำประโยชน์ให้สังคมให้คนรู้จักผลไม้ไทยไปทั่วโลก มึงยังมาพูดเลยว่าน้องมิลลิไม่รู้กาลเทศะ นั่นคือการแสดงงั้นผมกินมะม่วงเมื่อวานเนี่ย ผมก็เอาข้าวเหนียวมะม่วงสั่งแต่เช้ามืดเลย คือหมายความก็ต้องสร้างฉากให้ท่านเห็นคือเชียร์เราว่างั้นเถอะ นะชักธงเชียร์ผลไม้ไทยผมเชียร์ทุกเรื่องแม้กระทั่งทุเรียนเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตว่าถ้ารัฐบาลทำไม่ดีเนี่ย ถ้ารัฐบาลไม่มีศักยภาพพอเนี่ย พี่น้องชาวทุเรียนพี่น้องชาวสวนปีนี้เจ๊งบก ทุเรียนมีแนวโน้มจะต่ำลงนะครับ แต่เอาละเรายังมีความหวัง ตลาดใหญ่ของเราคือเมืองจีน 1,400 ล้านคนแต่คนจีนออกนอกประเทศไม่ได้เขาก็กินกันอยู่ในนั้นแต่เศรษฐกิจจีนปีนี้ไม่ค่อยดี มีหลายเมืองปิดเมืองอย่างเซี่ยงฮงเซี่ยงไฮ้อะไรก็แล้วแต่อันนี้ต้องใช้เวลาคุยกันยาวหน่อย แต่ให้ระวังไว้ครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนทางบ้านผมจันทบุรีตราดระยองเนี่ยนะ เอาทีนี้เรื่องของน้องมิลลิเนี่ยจบนะ อย่ามาดูถูกน้องมิลลิ น้องมิลลิ อายุแค่18 19แต่สู้ครับ แต่สู้ครับจนกระทั่งถูกรัฐบาลในยุคเนี่ยนะแจ้งจับขึ้นศาลและก็เสียค่าปรับ นะเรื่องของการคอนไอเรื่องของการคอนเอาเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ แต่สิ่งที่นายวิโรจน์สุนทรเลขาออกมาพูด บอกว่า มิลลิหรือนางสาวดานุภา ศิลปินแรปบนเวที เทศกาลดนตรีศิลปะ ที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา นายนิโรธ บอกว่านายกกล่าวชื่นชมที่ช่วยโปรโมทประเทศ ผมได้ถามนายกว่าก่อนนี้มิลลิได้ออกมา call out นายกด้วยซึ่งนายกบอกว่าเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่ามิลลิสนใจการเมือง <laughs> ว่าไปนั่นเลยชื่นชมเลยทั้งที่ไปฟ้องเขา และติดตามการทำงานของนายกยอมรับว่าที่ผ่านมานายกทำงานแยะ จึงมีข้อผิดพลาด ฉะนั้นจากนี้ไปจะทบทวนตัวเองพร้อมกับขอบคุณมิลลิที่หวังดีและให้คำแนะนำก็ยอมรับผิดพลาดใช่ไหมยุทธคุณยอมรับผิดพลาดก็ลาออกไป เปิดโอกาสให้คนเก่งๆ คนดีๆ คือมันต้องมีคนดีกว่าคุณต้องมีคนเก่งกว่าคุณแน่นอน ต้องมีคนเก่งกว่าผมต้องมีคนเก่งกว่าหลายคน หาคนที่เหมาะสม ตอนนี้ประชาชนตายแล้ว ตายอย่างเขียดภาษาชาวบ้านเขาแถวบ้านผมก็เรียกตายอย่างเขียดแล้วจะอยู่จะกินจะนอนกันยังไงจะมีงานทำยังไงจะมีเงินซื้อข้าวสารซื้อกับข้าวอะไรกันยังไงเนี่ย นี่มันทุกข์นอนตีนไก่หน้าผากนะ นอนมือไก่หน้าผากนะเด็กนอนมือไก่หน้าผาก นิโรธสุนทรเลขา บอกว่าอย่างนี้ เป็นการมาพบ หัวหน้าพรรค พลังประชารัฐ คือลุงป้อมหลังจากลุงป้อมกลับจากประเทศอังกฤษ ซึ่งผมก็สอบถามว่าได้เจอกับนายทักษิณชินวัตรไหม คำพูดนี้ที่นิโรธสุนทรเลขาถามลุงป้อม ปรากฏว่าอากัปกิริยาของลุงป้อม นิ่งเงียบครับ นิ่งเงียบ คือคงจะใช้ความคิด ก่อนที่จะตอบนิโรธสุนทรเลขา ก่อนที่จะตอบนิโรธสุนทรเลขาประธานวิปรัฐบาล บอกว่าไงครับบอกว่า เขาฝากความคิดถึง ให้คุณด้วย เฮ้ย จริงหรือเนี่ยก็นิโรธมันพูดอย่างนี้เอ้า กูจัดรายการอย่างนี้ใช่กูพูดยังไงอะ ก็ไอ้นิโรธมันพูดอย่างนี้ ว่าลุงป้อมเขาพูดว่าเขาคือนั้นคนนั้นก็คือ โทนี่ เขาฝากความคิดถึงคุณด้วย ก่อนที่จะถามกลับมาที่นิโรธคือก่อนจะถามกลับมาที่ตนว่าตนเป็นผู้สื่อข่าวสำนักไหนนะมีแซวด้วยนะ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากหน้าสื่อนะครับ เพราะถามเหมือนกับนักข่าว นะถามเหมือนกับนักข่าว เหมือนกับผู้สื่อข่าวถามว่าเขาฝากความคิดถึง หมายถึงทักษิณใช่ไหม ในนิโรธก็บอกว่านี่ป้อมไม่ได้พูดอะไรนะบอกเขาฝากความคิดถึงคุณด้วยแล้วก็จบตรงนั้น เสร็จแล้วนายนิโรธสุนทรเลขาเอามาต่อเอง เอามาพูดเองกับนักข่าว บอกว่านักข่าวถามว่าหมายถึงทักษิณใช่ไหม นิโรธบอกว่าผมเข้าใจแบบนั้น นิโรธก็เข้าใจแบบนั้นว่าหมายถึงทักษิณถามถึงนิโรธสุนทรเลขาด้วย นิโรธสุนทรเลขาบอกว่าเพราะผมถามถึงทักษิณ ผมถามถึงทักษิณ ลุงป้อมก็เลยตอบว่า เขาฝากความคิดถึงหรือเขาถามถึงคุณด้วย ต่อมาเป็นยังไง นายนิโรธให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งก็คือเขาไปคิดนะ อีคงไปคิด คงจำได้ว่าเวลาเราพูดเนี่ย เราเป็นนายคำพูด แต่พูดแล้วเนี่ยคำพูดเป็นนายเรา คุณไปถามแลมโบ้สิ <laughs> ไปถามแลมโบ้แล้วกันมันกำลังมีเรื่องกำลังเดือดร้อนกำลังช้ำใจอยู่เวลาเนี้ย เพราะดันไปพูดกับจิราพร นะ จิราพรใช่ไหม ดันไปพูดกับเขาอะ ดันไปพูดแล้วก็อัดเทปกันไว้อัดเสียงไว้แล้วก็ออกมาเผยแพร่ ออกมาเผยแพร่ทั่วบ้านทั่วเมืองหมด นี่ก็เป็นเรื่องที่ออกมาเผยแพร่ครับ มันก็เป็นปัญหานะท่านผู้ชม มันเป็นปัญหา มันเป็นปัญหา แล้วก็ลามไปถึงเรื่องกฎหมาย ฉะนั้น การที่คนระดับ ระดับวิปรัฐบาลเนี่ยอย่างนิโรธสุนทรเลขาออกมาพูดอย่างนี้ ถามว่าคนเชื่อไหม คนเชื่อครับ ป้อมหรือลุงประวิตร จะพูดเล่นหรือพูดจริงผมไม่ทราบ แต่คนชื่อพลเอกประวิตรไม่เคยพูดเล่น แต่คงลืมนึกไปว่าการที่พลเอกประวิตรถ้าสมมุติว่าไปพบทักษิณจริง ผมเองเนี่ยยังไม่เชื่อเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่นิโรธออกมาพูดอย่างนี้ มันก็เป็นเรื่องน่าคิดมันเป็นข่าว มันเป็นข่าว และที่เป็นข่าวก็คือเป็นเรื่องที่วิเคราะห์ต้องคุยกันในเรื่องของข้อกฎหมาย เพราะพลเอกประวิตรเป็นรองนายกเป็นเจ้าพนักงาน เมื่อเจ้าพนักงานไปพบกับ ผู้ต้องหาหรือจำเลย เจ้าพนักงานต้องจับครับ เจ้าพนักงานต้องจับนายทักษิณชินวัตรในฐานะหลบหนีคดีผู้ต้องหาหลบหนีคดี แต่ลืมคิดไป ลืมคิดเรื่องนี้ไป เสร็จแล้ว นายนิโรธก็กลับมาคิด แล้วก็กลับมาให้สัมภาษณ์ใหม่ ว่า พลเอกประวิตรกับนายทักษิณเนี่ยท่านคงอำผมเล่น ไม่ได้ไปพบกันจริงหรอก เป็นการ <coughs> ขออภัยครับ เป็นการพูดหยอกล้อกันไปเท่านั้น นี่นิโรธพูดเอง แต่พลเอกประวิตรยังไม่ได้พูดอะไรเลยครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ยังไม่ได้พูดอะไรเลย เพียงแต่คนระดับ วิปรัฐบาลเนี่ยออกมาพูดเนี่ย ไม่ต้องเอาสมองกรองดูเอาสะดือกรองดูก็รู้ เอาสะดือกรองดูก็รู้ ว่ามันควรไหม คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ระดับประธานวิปรัฐบาลเนี่ยออกมาพูดไม่ใช่ว่าพูดตลกที่เล่นทีจริงหรือพูดเล่นหยอกล้อหยอกล้อมึงหยอกล้ออะไรกันนักข่าวไม่ได้หยอกล้อพูดจริงเลยครับ เป็นการพูดจริงให้สัมภาษณ์จริงๆแล้วหลังจากให้สัมภาษณ์ ก็กลับมาให้สัมภาษณ์นักข่าวอีกว่าเอ้ยเขาหยอกล้อกันเขาก็ไม่ได้ไปพบกันหรอกนู่นนี่ เพราะมันเป็นประเด็นไง ฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นักร้องเยอะแยะหมด แต่จะมีใครไปร้อง แต่เรื่องนี้อาจจะต้องมีการร้องเข้าไปในปปช.ของคุณพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ก็อาจจะเป็นได้ เพราะลุงป้อมจะต้องทำหน้าที่อย่างนี้ ทีนี้ อยากให้ท่านมาร่วมวิเคราะห์กับผม นับตั้งแต่ยึดอำนาจเมื่อปี 2557 ลุงป้อมเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หลังจากมีรัฐธรรมนูญ เลือกตั้ง และมีรัฐบาลใหม่ ลุงป้อมขาลอยครับ มีตำแหน่งเดียวคือรองนายก ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอะไรทั้งนั้น และมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ การเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมันต้องมีบารมี คือต้องเป็นเจ้ากระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง และโดยเฉพาะกระทรวงที่สามารถจะสร้างคะแนนสร้างฐานสร้างการเมืองได้ นั่นคือกระทรวงมหาดไทย แต่ลุงป้อมไม่มี หลายคนที่เป็นลูกน้องบอกลุงป้อม ถูกหลอกให้เป็นเสาค้ำยันให้กับประยุทธ์แล้ว หลายคนก็บอกเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้พี่น้องเขารักกัน คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ลุงป้อม อีเป็นคนเชื่อง่ายรักน้อง เป็นคนรักน้องตู่ น้องตู่จะเอาไงลุงป้อมก็ยอม เพราะเราเป็นพี่ใหญ่ Big Brother เป็นพี่ใหญ่ยอมกลืนเลือดยอมทุกสิ่งทุกอย่าง จนหลายคนเข้าใจหลายคนเห็นใจ ประยุทธ์จะโกรธกับใครลุงป้อมจะไปโกรธด้วยไม่ได้ ประยุทธ์จะไม่ชอบโทนี่ จะให้ลุงป้อมไม่ชอบโทนี่ด้วยไม่ได้ ประยุทธ์อาจจะไม่มีบุญคุณกับโทนี่แต่ลุงป้อมเขามีบุญคุณกับโทนี่ เพราะ เขาเป็นผู้กว้างขวางได้เขาเป็นผู้ที่มีคนรักเขาในกลุ่มเขาได้ ก็เพราะเขาเป็นผู้กว้างขวางเขาเป็นผู้ ที่เขาบอกว่าใจดีอะนะแต่ผมก็ไม่รู้จักกับท่าน นะไม่รู้จักกับท่าน และไม่ประสงค์จะรู้จัก นะให้ท่านเป็นของท่านอย่างนั้นนะ ในฐานะรองนายกก็โอเค เราก็ติดตามเรื่องงานอยู่ในฐานะผมเป็นสื่อผมไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องไปรู้จักกับท่าน ฉะนั้น ฟังมา รู้มา ว่าลุงป้อมขึ้นไปเป็น ผู้บัญชาการทหารบก เพราะไปเกาะโต๊ะ ขอตำแหน่งกับ พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร ตอนที่พันตำรวจโททักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ลุงป้อมก็ไม่เคยปฏิเสธมันปกติ ในวงการทหารนายกก็รู้จักกัน นะจะเจาะเกาะโต๊ะขอตำแหน่งหรือเปล่าก็ไม่ทราบ มันอยู่ที่ สองคนจะรู้เท่านั้นนะคนอื่นไม่ได้อยู่ในห้องครับ แต่เอาละ ลุงป้อมไม่เคยพูดถึง โทนี่หรือดร.ทักษิณในทางที่ไม่ดีเลย ไม่เคยเอ่ยถึงไม่เคยพูดถึงไม่เคยต่อว่าไม่เคยอะไร โทนี่ก็ไม่เคยต่อว่าลุงป้อม จนเกิดความรู้สึกของผู้คนในวงการเมืองว่าเฮ้ย สองคนหรือสองพรรคเนี่ย อาจจะมีอะไรกันมั่นหมายกันไว้หรืออย่างไร เพราะปีก่อนก็มีข่าว ลูกชายคนดัง นะ ของนายหญิง มีเรื่องที่คดีกรุงไทย ก็มีข่าวลือสะพัดว่าคุณลุงไปช่วยอยู่ นะอาจจะไม่ช่วยก็ได้อาจจะเป็นเพราะสำนวนอ่อนก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพราะไม่เข้าข่าย ในเรื่องของการจะถูกลงโทษก็ได้ เราก็คิดไปได้หลายอย่างแต่คนมันก็คิดไปอย่างนั้นก็มีครับ แม้กระทั่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญ กฎหมายลูกให้มีบัตรสองใบ กระจูกระจีกันคณะกรรมในคณะกรรมาธิการในการแก้กฎหมาย สองพรรค กอดคอกันกระจูกระจีคือพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐ เพื่อไทยเขาเคยชนะเลือกตั้งเขาเคยประสบความสำเร็จในการใช้ บัตรเลือกตั้งสองใบ และจนทำให้เสียงชนะเด็ดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดถึง377เสียง ลุงป้อมเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ลุงป้อมก็หมายมั่นคิดว่าพลังประชารัฐเนี่ยยิ่งใหญ่เป็นพรรคหลักของบ้านเมือง เอาละบัตร2ใบก็2ใบ คะแนนบัญชีรายชื่อเคยมี150ตัดไปสัก50เหลือ100เดียว และเอา100หาร นะจะทำให้สองพรรคของเราเนี่ยพรรคพี่น้องของเราเนี่ย เติบโตเป็นรัฐบาลร่วมกันสองพรรคได้นอกนั้นปัดให้แม่งเป็นฝ่ายค้านให้หมดเป็นพรรคเล็กให้หมด เป็นความคิดของเขาในตอนนั้น แต่ตอนนี้ไม่เหมือนกัน พลังประชารัฐตากเรียกว่าแตกกระสานสั้นเซ็น ล่าสุดวิเชียรชวลิตออกไป สะใจไหม สะใจไหมออกไปแล้วไปนั่งตำแหน่งใหญ่ครับ ไปนั่งตำแหน่งใหญ่เลยไม่ใช่ตำแหน่งเล็กๆครับท่านผู้ชม ไปนั่งตำแหน่งใหญ่ของพรรคคุณอุตตมะ นะ พรรคสร้างอนาคตไทยใช่ไหม ไปนั่งตำแหน่งใหญ่ เมื่อไปนั่งตำแหน่งใหญ่แล้วมีอีกหลายคนที่ลาออกไปมันก็เลยทำให้ พรรค พลังประชารัฐเนี่ย กลายเป็นพรรคเล็กไป ฉะนั้น ก็มีรายงานข่าวที่เขาซุบซิบซุบซิบวิเคราะห์ว่าลุงต้มลุงลาวต้มลาว ฉะนั้นการบินไปอังกฤษครั้งนี้ ดูสิ ออกมาจากปากลุงป้อมยังไง ท่านทั้งหลายคงฟังแล้วหรือจะนิ่งเงียบ ถามว่าใครจะกล้าบอกว่าเราไปพบกัน ลุงป้อมคือเจ้าพนักงานเป็นรองนายก ถ้าลุงป้อมไม่จับ คุณทักษิณ ลุงป้อมละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา157พบก็พบกันเงียบๆถ้าพบกันจริง ก็แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะคนเราเขารู้จักเขาจะพบกันน่ะ มันก็เป็นที่หวาดระแวงของ ท่านผู้นำเขาคิดมากเหลือเกินตอนนี้ ว่ากูจะได้เป็นแคนดิเดตนายกพลังประชารัฐอีกไหมเขาจะใส่กี่คน พรรคที่จะคิดจะสร้างให้ไอ้โบ้มันก็โดนฟ้าดินลงโทษ พรรคอื่นก็ยังไม่มีใครแพลมออกมาจะหนุนกู ไอ้อุตมะสร้างพรรคมันก็ชูไอ้สมคิด <laughs> มาเป็นคู่แข่งกับกูนี่มันไม่ช้ำตอนนี้จะช้ำตอนไหนนะลุงตู่ช้ำมาก นะแต่ก็ยังออกหาเสียงเมื่อวานนี้ออกหาเสียงปลงปากใต้เลยรู้ว่าคนใต้ชอบตู่ เอาไปเลย ฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่วงการเมืองเนี่ย หลายคนรู้หลายคนไม่รู้ แต่บุญรวีก็เอามายุแยงตะแคงรู้เอ้ยไม่ใช่เอามาเล่าให้ฟังซะตอนนี้ แต่สิ่งที่จะพูด แซมนิดเดียวก็คือความเห็นใจ ความเห็นใจที่มีกับน้องมิลลี่แรปเปอร์สาว คือทำดีไม่วายที่จะถูกด่าบอก เฮ้ยไม่รู้กาละเทศะเอาข้าวเหนียวมะม่วงไปกินบนเวทีนู่นนี่นั่น เมื่อวานผมก็บอกเอาลุงตู่ก็ไปทำสิ เขาจะไปวันที่12พฤษภานี่จะไปโชว์ ไม่ได้ร้องเพลงนะโชว์พูดภาษาไทยบนเวทีโลก นะ ลอดช่องสลิม <laughs> ลอดช่องสลิมเอ้ามันจะได้ดัง ทีนี้โชว์กินลอดช่องสลิมไปเลย คือนายกเนี่ยเป็นนายกยังไม่รู้ เขาพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ ตัวเองไปพูดเรื่องซอฟต์แวร์มันคนละอย่าง คือคำว่าไอ้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยท่านผู้ชม มันเป็นที่รู้กันอยู่ในวงการ มันเป็นศัพท์ใหม่ที่เขาอะไรล่ะ เขาเหมือนกับว่า ส่งพลังแห่งความหวาน แต่ถ้า hard power นี่คุณปกครองด้วยทหารมัน hard มันแรงมันแข็ง ถ้าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย มันเป็นความหวานครับ ขนาดทูต ของ EU เนี่ย เขายังออกมาโชว์การกิน มะม่วงฮะข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง แล้วประเทศที่เขาประสบความสำเร็จ ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยถ้าไปค้นหาไปศึกษาดูนะครับท่านผู้ชม นะผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งได้เป็นความรู้รอบตัวเพราะว่า ท่านทั้งหลายที่ฟังรายการผมก็เป็นพี่น้องประชาชนรากหญ้าแยะนะครับ อยู่ชาวไร่ชาวนาปลายสวนอะไรเนี่ยที่ไม่มีคนที่จะมายืนเคียงข้างบุญรวีมายืนเคียงข้างกอดคอเป็นเพื่อนกับท่านแล้ว ผมเล่าให้ฟังทั่วโลกเนี่ยเขาสนใจ นำซอฟต์พาวเวอร์มาใช้ คือเอาเรื่องเด่นๆของประเทศตัวเองเนี่ยมาดึงดูดชาติอื่น เพื่ออะไรครับเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศของตัวเอง เขาทำได้ผลมาแล้วหลายๆประเทศ เอายกตัวอย่างใกล้ๆบ้านเราคือเกาหลีเนี่ย เกาหลีเขาสำเร็จมากครับซอฟต์พาวเวอร์ ถ้าแปลตามตัวภาษาอังกฤษคืออำนาจอ่อนๆอำนาจละมุนอำนาจน่ารักอำนาจ soft มันแปลว่าอ่อนนุ่มครับ power คืออำนาจอ่อนนุ่ม คือถ้าพูดอย่างเป็นรูปธรรมท่านผู้ชม หมายความว่าการเอาจุดเด่น ที่มีอยู่ในประเทศเช่นวัฒนธรรมดนตรีศิลปะภาพยนตร์กีฬาอะไรมาโน้มน้าวดึงดูดให้ผู้คนในโลกเนี่ยสนใจประเทศของตัวเอง นี่เขาเรียกซอฟต์พาวเวอร์อย่างเกาหลีใต้เนี่ยซอฟต์พาวเวอร์ส่งผลอะไร มันส่งผลให้เศรษฐกิจ ของเกาหลีใต้โตเอาโตเอาโตเอามหาศาล นะ คนไทยบ้าเกาหลีอ่ะติดหนังซีรีส์เกาหลีงอมแงม นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ ชอบดนตรีเกาหลี ชอบกินอาหารเกาหลีบินไปเที่ยวเกาหลีเพราะติดใจจากซีรีส์ บางคนไปทำหน้าทำตาที่เกาหลีกลับมาจำไม่ได้เลยสวยกว่าเก่าหนุ่มกว่าเก่า ซอฟต์พาวเวอร์เกาหลีเลยกลายเป็นผลสำเร็จดึงดูด ให้คนไปเที่ยวเกาหลี เหมือนกับข้าวเหนียวมะม่วงของน้องมิลลิเนี่ย มันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ให้คนทั้งประเทศทั้งโลกอะ ซึ่งไม่เคยเห็นการกินข้าวเหนียวมะม่วงบางคนไม่เคยเห็นจริงๆนะท่านผู้ชม ก็กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งถือว่าเป็นคุณูปการการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของน้องมิลลิ แล้วยังไม่วายถูกไอ้เปรตไอ้พวกห่าเหวนัสัตว์นรกมาเกิด ทิ้งสัตว์นรกมาเกิดนี่ผมไม่อยากจะพูดอะไรแรงๆมากกว่านี้นะ เดี๋ยวจะหาปากจัด แต่มันบางทีมันก็ทนไม่ได้นะท่านผู้ชม มันทนไม่ได้นะ มันก็เลยต้องซัดกันแรงๆเหมือนกันเอามาดูเรื่องนี้ท่านผู้ชม เรื่องของ เมื่อวานนี้เขาก็ประชุมกันไปศบคนะครับว่าจะเอาไงก็รู้กันแล้ว วางแผนให้คนเข้ามาเที่ยวประเทศ วางแผนให้คนเข้ามาเที่ยวประเทศก็ต้องยกเลิกไปให้มาตรวจแค่ ATK อย่างเดียว คือหลายชาติใกล้ๆบ้านเราเขาเลิกไปหมดแล้วเอา ATK อย่างเดียว เพราะคนติดเนี่ยติดในประเทศกันเยอะ นะในต่างประเทศเข้ามาเนี่ยน้อยที่จะติด เพราะเขาก็ฉีดวัคซีนของเขาเขารักษาตัวของเขาคนรู้ว่าเป็นโควิดใครจะมาเที่ยวประเทศไทยตัวเขาก็ไม่อยากเข้ามาเขาเป็นโควิดเขาต้องรักษาให้หายก่อนเอาคิดง่ายๆสั้นๆอย่างนี้ ฉะนั้นมูลค่าในการท่องเที่ยวเนี่ยมันเยอะท่านผู้ชมมันเยอะมาก มันเยอะจริงๆนะท่านผู้ชม ฉะนั้นถ้าเราทำได้เราเคยมีถึง40ล้านคนนะเข้ามา แต่ตอนนี้สักล้านก็หายาก แต่รัฐบาลถ้าเข้าใจ โปรโมทเรื่องนี้และยิ่งเรื่องนี้มันกำลังร้อนๆฮอตๆสุดๆก็คือข้าวเหนียวมะม่วง และยังมีอย่างอื่นอีกทุเรียนเนี่ยคนโอ้โหติดอกติดใจกัน นะมันเฉพาะฤดูกาลเท่านั้น ฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้ตลอดปีตลอดชาติคือการท่องเที่ยวเอาเข้ามา และสิ่งที่จะส่งไปค้าขายก็คือ งานศิลปะของเรางานโอท็อปงานอาชีพงานอะไรต่างๆที่เรามีไม่เหมือนชาติอื่นเนี่ย ผมถามสักคำเอายาสีฟันเนี่ยผมเคยเอาไปฝากเพื่อนผมคนจีน ยาสีฟันสมุนไพรอ่ะ เพราะต่างบ้านต่างเมืองเขาไม่มีสมุนไพร เอาไปฝากแล้วให้มันชอบมันบอกเฮ้ยอยากมาเอามาขายที่นี่ ผมบอกผม ไม่มีศักยภาพถึงต่อขนาดนั้นหรอกครับ แต่อยากจะส่งเสริมสินค้าไทย มันมีสมุนไพรไหมต่างชาติเขาก็ไม่ผลิตกัน แต่ฝรั่งเขาชอบคนเอเชียชอบ เพราะมันเป็นธรรมชาติมันไม่ได้ใส่เคมีอะไรเข้าไปนี่ผมยกตัวอย่างเล็กๆนะและผลิตภัณฑ์อีกเยอะแยะสามารถจะทำได้ทุกตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลซึ่งผมก็ตั้งใจอย่างนี้ อยากหาเงินเข้าประเทศ คิดเรื่องเดียวเรื่องนี้ นะคิดเรื่องเดียวประชานิยมก็คิดแต่ไม่ได้คิดใหญ่คิดโตอยากให้คนมีงานมากกว่าไปให้ท่านมาแบมือขอเงิน ผมเชื่อแน่ว่าทุกคนไม่อยากจะแบมือขอเงินจากรัฐบาลหรอกครับ แต่มันไม่มีจะกิน มันไม่มีจะกินวันนี้เพราะอะไรเพราะรัฐบาล ไม่ส่งเสริมอาชีพประชาชนไม่จัดหางานให้ประชาชน ไม่สร้างเศรษฐกิจในบ้านเมืองนี้ การส่งออกเจ๊งบงไปไม่รอด อย่าคิดว่าการส่งออกดีกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ถ้าการส่งออกดีเนี่ย โรงงานมันก็เปิดกระพรึบพรับพรึบพรับมันมาหนีไปทำหอกอะไรหนีไปหมดเมื่อหนีไปคนงานก็ตกงาน เมื่อเดือนที่แล้วก็มีตกงาน2เดือนที่แล้วก็มีตกงานเยอะแยะหลายโรงงานหนีไปอยู่เวียดนามหมดของญี่ปุ่นนะครับ ยังมีเหลือเศษอีกแล้วก็กำลังรอจะหนีไปอีกครับ ผมก็ต้องมานั่งคิดถ้าปล่อยไปอย่างเนี้ยผมก็จะถามพวกสลิมลอดช่องแตงโมแตงไทยทั้งหลายเนี่ย คุณคิดว่าประยุทธ์ดีตรงไหน คุณคิดว่าสร้างความก้าวหน้าให้ชาติบ้านเมืองตรงไหนตอบผมแค่นี้ ผมไม่ได้พูดเพื่อเกลียดคุณประยุทธ์ผมเองไม่ได้มีความรู้สึกอะไรอย่างนั้น ผมทำหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์ผลงานรัฐบาล ส่วนตัวผมไม่ไปแตะต้องกับใครๆทั้งนั้นนะ เพราะผมไม่มีหน้าที่ และก็ไม่ไปพาดพิง เรื่องส่วนตัวของใครแต่เรื่องงานผมสามารถจะคิดได้ครับ สามารถจะวิพากษ์วิจารณ์ได้ ซึ่งหลายท่านฟังรายการผมแล้วก็เข้าใจว่าผมยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงกลาง สามารถจะวิพากษ์วิจารณ์ทุกพรรคการเมืองได้ ไม่ใช่ปัญหาของผม ไม่ใช่ปัญหาของรายการข่าวทะลุไมค์ เอาละ ถึงยังไงก็ดูแลตัวเองครับเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก อันนี้คืองานทางวิชาการที่ยืนยันโดย มหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์และก็ นักวิทยาศาสตร์ไทย นักวิจัยอย่างศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินเอามาแปลเป็นภาษาไทยเป็นตำรา บอกว่าเบต้ากลูแคนมันดีที่สุดในโลกผมเอง ก็สั่งเบต้ากลูแคน ชนิดเข้มข้นจากการสกัดของยีสต์ขนมปังจากสหรัฐอเมริกามาบรรจุในนี้เป็นแคปซูล แล้วราคามันถูกกว่า แทนที่จะหิ้วมาเป็นขวด นะ เอามาบรรจุในนี้ นะมีเครื่องหมายอย.การโฆษณาก็ ทำถูกต้องตามระเบียบก็ได้รับอนุญาตคอเรียบร้อยว่า เบต้าวันนี่ยี่ห้อของมันนะครับ ที่หน้าจอ ตอนนี้มีโปรพิเศษซื้อ4แถม1สร้างภูมิต้านทานได้ และในขณะเดียวกันมันไปสร้าง microphage หรือ microfat สร้างเซลล์เพชฌฆาตครับ อะไรที่แปลกปลอมเข้าไปในร่างกาย ถ้า DNA ไม่เหมือนมันมันฆ่าทิ้งหมด เชื้อราไวรัสปรสิตมันฆ่าทิ้งหมด ฉะนั้นปลอดภัยเพราะมันเป็นสารธรรมชาติครับท่านผู้ชม ผลข้างเคียงไม่มีแม้แต่รายงานเดียว นะก็สั่งซื้อเข้ามา ตอนนี้มีโปรพิเศษเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงแล้วครับ นะ ไม่ต้องห่วงเหมือนเดิม นะสำหรับใครที่เป็นแฟนเบต้าวันเบอร์โทรศัพท์ข้างล่าง2เบอร์นะครับก็ให้ท่าน add ไลน์เข้ามาหรือพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เขาเอาละวันนี้เอาแค่นี้นะแล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้จากกระผมบุญรวี ยมจินดาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชม